วันนี้ เริ่ม เรื่องใหม่ก็คือเป็นเรื่องของประโยคนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเราไปทำความเข้าใจ องค์ประกอบของประโยคเพื่อการสื่อสารกันก่อนเลยนะคะ ไม่เปิดไมค์แล้วนะคุณครูอัดวิดีโอแล้วนะคะ ต่อไป อ่ะอันนี้เลยนะคะ มา องค์ประกอบของประโยคนะคะลูกทุกคนตั้งใจฟังนะเดี๋ยวจะได้ตอบคำถามได้นะคะองค์ประกอบของประโยคก่อนอื่นเลยประโยคมันคืออะไรทุกคนประโยคมันก็คือเป็นเป็นคำอ่ะเป็นกลุ่มคำหนึ่งแล้วก็เมื่อเราเอามาเรียบเรียงให้มันเป็นประโยคยาวๆเอามารวมกันอ่ะสมมติง่ายๆเลยมันเป็นคำกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมาแล้วเอามารวมกันแล้วเวลาเราเขียนมันก็จะเรียงกันใช่ไหมนั่นเองมันนั่นอ่ะมันก็คือการที่ทำให้มันเป็นประโยคเรียบเรียงให้มันได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะลูกแล้วเราก็จะอ่านประโยคนั้นได้นะคะนี่คือประโยคนะคะส่วนองค์ประกอบของประโยคมันก็คือมีอะไรบ้างอ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักก่อนเลยว่ามันมีภาคประธานและภาคแสดงแล้วอะไรคือภาคประธานแล้วอะไรคือภาคแสดงเด็กๆดูนะคะ ภาคประธานก็คือประธานนี่แหละ นะคะภาคประธานก็คือประธานส่วนภาคแสดงก็คือกริยาแล้วก็กรรมนั่นเองนะคะลูกทีนี้ ประธานเนี่ยหมายความว่าอะไรประธานเนี่ยจะเป็นได้ทั้งคำนามและก็คำสรรพนามถ้าเป็นคำนามก็จะขึ้นต้นด้วยชื่อแต่ถ้าเป็นคำสรรพนามก็จะขึ้นต้นด้วยฉันข้าพเจ้าแบบนี้นะคะในประโยคนะคะประธาน ประธานจะเป็นผู้กระทำนะคะลูกส่วนคำกริยาและก็กรรมที่เป็นภาคแสดงนี้กริยาก็คือเป็นการอะไรแสดงอาการบอกการกระทำให้เราทราบนะคะลูก แบบแสดงอาการน่ะที่เราเรียนคำกริยามานั่นแหละ ส่วนกรรมก็คืออะไรกรรมก็เป็นผู้ถูกกระทำนะคะลูกเออองค์ประกอบก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันประธานกริยาแล้วก็กรรมประธานคือผู้ถูกกระทำเอ่อผู้กระทำกริยาคือแสดงอาการนะคะแล้วกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะเด็กๆดูตัวอย่างข้างล่างคุณครูมีสองประโยคมาให้เด็กๆดูนะคะอันหนึ่งอันที่หนึ่งประโยคแรก ฉันดื่มนม ใครรู้บ้างว่าฉันดื่มนมเนี้ย ประโยคคำไหนที่เป็นประธานคะลูก
ฉันค่ะ
ถูกต้องฉันเป็นประธานนะคะแล้วก็ฉันยังเป็นคำสรรพนามด้วยเออจะมีคำนามและสรรพนามนี่นะคะเป็นประธานได้นะคะแล้วคำว่าดื่มเป็นคำอะไรลูกตอบช่วยกันได้นะ
กริยาค่ะ
อ่าดื่มเป็นคำกริยา เพราะว่าแสดงอาการให้รู้ว่าฉันดื่มอยู่กำลังดื่มอยู่ ดื่มอะไร ใครเป็นกรรมลูก ใครเป็นที่ผู้ถูกกระทำ
นมค่ะ
นมนั่นเอง นมเป็นกรรมนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองให้เห็นภาพง่ายๆเลย หมากัดแมว ใครโดนกระทำลูกประโยคนี้ ใครโดนกระทำผู้ถูกกระทำคือใคร
แมวค่ะ
แมวค่ะ
ถูกต้อง ผู้ถูกกระทำคือแมว แล้วใครเป็นคนกระทำล่ะคะ ใครเป็นผู้กระทำเขา
หมาค่ะ
หมา
หมาค่ะ
เออ
หมา
เขาเขาทำยังไง อาการของเขา เขาแสดงอาการยังไง หมา
กัดค่ะ
ถูกต้องนะคะ หมาก็เลยเป็นประธาน กัดก็เป็นกริยา แมวก็เป็นกรรมนั่นเอง เพราะว่าแมวเป็นผู้ถูกกระทำผู้โดนกระทำนั่นเอง โดนใครกระทำล่ะ ก็โดนหมากระทำไงหมามันกัดใช่ไหม นี่คือลักษณะของประโยค องค์ประกอบของประโยคจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค เด็กๆพอเห็นภาพไหม พอเข้าใจไหมคะ พอเห็นภาพเนาะ ต่อไปเราไปรู้ อ่า ไปเรียนรู้ประโยคกันว่า เฮ้ย ประโยคเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดที่เราจะได้เรียนกันนะคะ อ่ะ บอกก่อนเลยว่าประโยคเนี่ยมีห้าชนิดนะคะ ที่เราจะได้เรียนกัน แล้วห้าชนิดนี้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ เราไปดูกันเลย โอเค ประโยคเพื่อการสื่อสารมีทั้งหมดห้าชนิดนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธ สาม ประโยคคำถาม สี่ ประโยคขอร้อง ห้า ประโยคคำสั่ง มีห้าชนิดนะคะ เออ บางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละ เคยรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร แต่เราไปทำความรู้จักกับเขาอีกรอบนะลูกนะ ว่า เอ้ย มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับประโยคบอกเล่ากันก่อนเลยนะคะ ตั้งใจฟังน่ารักมาก ประโยคบอกเล่าก็คืออะไรลูก ประโยคบอกเล่าก็คือบอก เป็นประโยคบอกให้รู้อะเป็นประโยคที่บอกให้เรารู้หรือว่าแจ้งให้เราทราบนะคะ แจ้งให้เราทราบว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ อยู่ๆก็พูดขึ้นมา บอกให้ทราบเฉยๆเช่น วันนี้ฉันตื่นหกโมง เออ เป็นประโยคบอกเล่านะ เพราะว่าบอกให้รู้ไง เออ บอกให้บอกให้รู้บอกให้ทราบ อ่า แล้วบอกอะไรบอกอะไรดี วันนี้มีเรียนเจ็ดวิชา ฉันจะไปเซ็นทรัลชลบุรี เมื่ออ่าพรุ่งนี้ แม่จะพาไปเที่ยว อันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือแจ้งให้ทราบ แจ้งให้นักเรียนรู้หรือว่าบอกให้เรารู้นะคะ อันนี้คือลักษณะของประโยคบอกเล่านะ ต่อไปประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคที่อะไรไม่ยอมรับใดๆเลย เป็นประโยคที่แบบคัดค้านและก็ไม่ยอมรับนะคะ จะมีคำว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ มิใช่ ไม่ใช่ อยู่ในประโยค เช่นบอกว่า ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้เอาหนังสือเธอไป เออ ฉันไม่ไปกินข้าวกับเธอหรอก เออ วันนี้ไม่ได้มาโรงเรียน อ่า อะไรอีกอะวันนี้ฝนไม่ตก เออ ประโยคไหนที่มีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พวกนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่ไม่ยอมรับใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เออ นี่คือลักษณะของประโยคปฏิเสธ ต่อไปประโยคชนิดที่สาม ประโยคคำถาม คุณครูคิดว่าประโยคนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยเคยพูดกันทุกวันอยู่แล้ว เช่น แบบว่าอาจจะถามเป็นประโยคที่แบบถามแม่ไง แม่ เสื้อตัวนี้ของหนูอยู่ที่ไหน เออ แบบนี้ถามแม่แบบในชีวิตประจำวันเราอาจใช้คำถามถามแม่ก็ได้นะคะลูก ประโยคคำถามเนี่ยคือเป็นประโยคที่อะไรรู้ไหม เป็นประโยคที่ต้องการคำตอบถามเพื่อต้องการคำตอบหรือแสดงความสงสัย เออ เป็นประโยคที่ต้องการคำตอบแล้วก็แสดงคำสงสัย จะมีคำว่าใคร อะไร ทำไม อย่างไร เมื่อไหร่ ที่ไหน อยู่หน้าประโยคหรืออยู่ท้ายประโยคนะคะ เช่น ถ้าคำว่าใครใช่ไหม ใคร ใครเห็นสมุดของฉันบ้าง เออ เธอกินข้าวกับอะไรอ่ะ ทำไมไม่ใส่เสื้อสีเขียวล่ะ เออ อะไรอีกอะเมื่อไหร่แม่จะพาไปเที่ยวนะ ที่ไหน ที่ไหนมีคาเฟ่สวยๆบ้าง เออ แบบนี้คือเป็นประโยคคำถามนะคะลูก ก็คือต้องการคำตอบแล้วก็แสดงความสงสัยนะคะ ต่อไปชนิดที่สี่ประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องก็คืออะไร เป็นประโยคที่ต้องการความช่วยเหลือ เออ ให้ช่วยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะนะคะลูก เออ เป็นประโยคที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะลูก แล้วก็ แบบว่าอ้อนวอนหน่อยๆเป็นประโยคที่แบบอ้อนวอนขอร้องต้องการคนช่วยเหลือหรือขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งช่วยนะคะจะมีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคบ้าง กรุณาโปรดช่วย วานขออยู่หน้าประโยคนะคะเขาบอกว่าเช่น เวลาเราไปเที่ยวห้างหรือไปห้องสมุดหรือไปที่ไหนก็ตามบางทีเขาจะเขียนสติกเกอร์ติดหน้าประตูไว้อะว่า กรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องแบบนี้นะคะคือเป็นประโยคขอร้องก็คือขอร้องให้ทำตามนะคะลูก ช่วยทำตามฉันหน่อยเออ โปรด อ่าอะไรดีอะ บอกว่าอะไรนะโปรดอะไรดีลูก โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด โปรดระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ช่วยหยิบของให้ฉันหน่อย เออแบบนี้คือเป็นประโยคขอร้องเออให้ช่วยทำตามให้ช่วยสิ่งใดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เช่นเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วก็พูดเป็นประโยคขอร้องเออนะคะต่อไปชนิดที่ ชนิดที่ห้าประโยคคำสั่งเป็นประโยคที่สั่งให้ทำตามหรือห้ามทำเป็นประโยคสั่งให้ทำตามหรือห้ามทำนะคะจะมีคำว่าจง อย่า ห้าม ต้องซิอยู่ในประโยคเช่นเด็กๆเห็นไหมคำสั่งเวลาคุณครูเขาให้เขียนโจทย์อ่ะ เออคุณครูเขาเขียนคำสั่งให้นักเรียนทำตาม จงเขียน อ่า จงเขียนประโยคต่อไปนี้มาห้าข้อสมมตินะคุณครูสมมตินี่คือก็คำสั่งแล้ว อย่าเดินไปตรงนั้น เธอห้ามมาเดินใกล้ฉัน ห้ามเอาของของฉันไป เธออย่าเดินไปตรงนั้นนะ หรือว่าอะไรอีกอะสมมุติว่าเราลองจินตนาการว่าเราเป็นน้องเออเป็นพี่สิแล้วจินตนาการว่าเรามีน้องแล้วเราห้ามน้องอะเช่นน้องมาเล่นของของเราอะมาทำสมุดเราเสียหายแล้วเราก็เลยบอกกับน้องว่า ห้ามเข้ามาในห้องฉันนะ อย่าหยิบกระดาษของฉันไป นี่ก็คือคำสั่งแล้วใช่ไหมคะ เออนี่คือประโยคคำสั่งบอกให้ทำตามนะคะลูกสั่งให้เราทำตามนี่ก็คือชนิดของประโยคเพื่อการสื่อสารมีทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง อ่านะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยข้อหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ทำแจกันแตกเป็นประโยคอะไรลูกรู้ไหม เขาไม่ได้ทำแจกันแตก
ประโยคปฏิเสธค่ะ
เออเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไป อ่าต่อไปเธอจะไปกินข้าวหรืออาบน้ำก่อนเป็นประโยคอะไรเนี่ย
ประโยคคำถามครับ
เป็นประโยคคำถามขอบคุณค่ะ แม่จะปั่นน้ำแข็งใส่น้ำหวาน
ประโยคบอกเล่าค่ะ
เออ สาลี่ทำอะไรอยู่หลังบ้าน
ประโยคคำถามค่ะ
สาลี่ทำอะไรอยู่หลังบ้าน เป็นประโยคคำ
ประโยคคำถามค่ะ
คำถามค่ะ
นะต่อไป สุนทรีบอกว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็นนะคะสุนทรีบอกว่า
ประโยคบอกเล่า
อ่
ประโยคบอก
ค่ะ
าบอกให้รู้เฉย
เล่าค่ะประโยคบอกเล่า
นะคะ ต่อไป คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์
บอกเล่าค่ะ
อ่าถูกต้องแม่ถามว่าวันนี้จะกินข้าวกับอะไรโอ้ง่ายมาก
ประโยคคำถาม
คำถาม
ถูกต้อง
ประโยคคำถาม
ลุงกับป้าพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ประโยคบอกเล่าค่ะ
บอกเล่า
เพราะว่ามันมีให้เห็นใช่ไหมล่ะสมมติเห็นข้างหน้านักเรียนตอบได้ใช่ไหมล่ะเออ
ประโยค เล่า
ต่อไปปีนี้จะไปเข้าค่ายพักแรมที่ไหน
คำถาม
ประโยคคำถามค่ะ
ถูกต้องนี่ก็คือลักษณะของประโยคนะคะอ่ะเมื่อเราเรียน
ถาม คำถามเป็นตัวประโยค
องค์ประกอบของประโยคไปแล้วเรียนได้รู้ว่าประโยคมีกี่ชนิดมีห้าชนิดนะคะแล้วคุณครูจะขอถามว่าประโยคบอกเล่าเนี่ยมีลักษณะยังไงเออหมายความว่าอะไรลูกประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่ามีลักษณะยังไงนะ ใครตอบได้
เล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์
ประโยคบอกเล่าก็เป็นประโยคอะไร แจ้งให้ทราบไงบอกให้รู้ใช่ไหมลูกบอกให้เรารู้เนี่ยเช่น
ค่ะ
นักเรียนกำลังเรียนวิชาภาษาไทยอยู่ พรุ่งนี้ฉันจะไปซื้อของกับแม่ นี่ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าบอกให้ทราบแจ้งให้ทราบนะคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธมีลักษณะยังไงหมายความว่ายังไงลูก ประโยคปฏิเสธ
มีคำว่าไม่ครับ
ไม่ มิได้ไม่ใช่ไม่ได้
มีคำว่าไม่ก็คือ เป็นการแสดงว่าประโยคปฏิเสธก็คือเป็นประโยคที่ไม่ยอมรับนะจะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคถูกต้องต่อไปประโยคคำถามประโยคคำถามล่ะเออประโยคคำถามน่ะมีลักษณะยังไงบ้างลูก
เป็นแบบว่าเราจะ
ไปทำไมเมื่อไหร่
อย่างเช่น
เออเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบใช่ไหมเพื่อเพราะว่าเราถามแล้วเราต้องการคำตอบหรือแสดงความสงสัยในประโยคจะมีคำว่าอะไรใครทำอะไร
ความสงสัย ไป
ที่ไหน
อะไร
เมื่อไหร่อย่างไร
เมื่อไหร่อย่างไรเออนะคะ
ไป
ต่อไปประโยคขอร้อง
ได้โปรด
ประโยค ประโยคขอร้องเป็นประโยคอะไรลูก
กรุณา
ด้วย
ให้เป็นประโยคที่ต้องการอะไรลูกให้ต้องให้ความช่วยเหลือใช่ไหม
ให้ทำตาม
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้ช่วยทำสิ่งใดสิ่ง
ประโยคที่ต้องการ
ทำตาม
หนึ่ง จะมีคำว่าอะไรลูกอยู่ในประโยค โปรด
กรุณา
กรุณาเออ
โปรด
เออ ต่อไป
ขอ
ชนิดที่ห้าถูกต้องชนิดที่ห้าประโยคคำสั่งเป็นประโยค
วาน
ยังไงนะประโยคคำสั่งเนี่ยเป็นประโยคยังไงลูก
อย่าห้าม
อ่ะถูกต้องมีอย่าห้ามจงอยู่ในประโยค แต่ว่าประโยคคำสั่งก็คือเป็นประโยคที่สั่งให้ทำตามนั่นเองสั่งให้ทำตามหรือว่าห้ามไม่ให้ทำถ้าสั่งให้ทำตามก็แบบว่าจงขีดเส้นใต้สองเส้นแบบนี้ เออ อย่าหยิบของฉันไปนะเออห้ามอะไรเงี้ยห้ามเดินลัดสนาม ห้ามเดินตรงนี้นะอะไรแบบนี้สั่งให้ทำตามนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เมื่อรู้แล้วว่าเออองค์ประกอบของประโยคเนี่ยคืออะไรประธานกริยากรรมมันคืออะไรแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดภาษาไทยพร้อมกันเลยนะคะ เออ อ่ะเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะหนึ่งสามหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเลยทุกคนทีนี้ถ้าใครที่เขียนไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรนะลูกนะถ้าคุณครูไปก่อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูก็ จะส่งให้ดูว่าย้อนหลังว่าให้เราไปเขียนตามนะคะลูกเพราะว่าถ้ารอเนี่ยถ้าคุณครูรอพวกเราเนี่ยมันอาจจะนานเกินไปนะเดี๋ยวจะไม่จบนะคะลูกทุกคนเข้าใจคุณครูนะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปิดไปเจอหรือยัง ใครเปิดไปเจอแล้วโอเคให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะเอามือลงได้ขอบคุณค่ะ อ่ะข้อหนึ่ง
ครูขาหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมคะ
เด็กดูข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งเขาให้นักเรียนเขาให้นักเรียนทำอะไรนะ เขาให้นักเรียนเนี่ย วิเคราะห์องค์ประกอบหรือส่วนประกอบของประโยคนะคะมีเราไปดูกันเลยว่า ในห้า
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ ปิดไมค์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ เรามาดูห้าประโยคนี้นะคะนักร้องร้องเพลงตองซื้อขนมเค้ก
ครูค่ะเมื่อกี้อะไรคะเมื่อกี้หนูหลุดค่ะ
ช้างกินอ้อย ฉันกวาดบ้าน
เมื่อกี้หน้าอะไร
คุณหมอรักษาคนไข้ อ่ะห้าประโยคนี้นะคะลูกห้าประโยค
ครูขา
นี้เขาให้เราวิเคราะห์องค์ประกอบว่า
ครูขา
ประธานกริยาหรือกรรมเรามาดูที่อันข้อที่หนึ่งเลยนะคะนักร้องร้องเพลงเออนักร้องร้องเพลงครับอันไหนเป็นประธานลูกนักร้องร้องเพลง
ครูขา
นักร้องค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องนักร้องนะคะ แล้วกริยาคือคำว่าอะไรลูก
ร้องเพลงค่ะ
ถูกต้องข้อนี้ไม่มีกรรมนะคะ ข้อนี้ไม่มีกรรมนะคะลูก เพื่อนๆตอบหน่อยว่าหน้าอะไรลูก หน้าอะไรลูก
หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
โอเคขอบคุณ
หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับผม
หน้าหนึ่งร้อยสาม
ต่อไปข้อที่สองตองซื้อขนมเค้กอ่าตองซื้อขนมเค้ก ตองเป็นอะไรประธานคืออะไรลูกประธาน
ตองค่ะ
ตองนะคะประธาน ตองเป็นประธานในประโยคนะคะส่วนซื้อเป็นคำกริยานะคะขนมเค้กเป็นอะไรลูกตอบช่วยกันหน่อย
รำค่ะรำ
เค้กเป็นกรรมนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ช้างกินอ้อยช้างเป็นอะไร
ประธานค่ะ
ช้างเป็นประธาน กินเป็นอะไรบอกแสดงอาการกินก็เป็น
กริยาค่ะ
กริยา ส่วนกรรมก็คือ อ้อย
อ้อย
ต่อไปข้อที่สี่ไม่ต้องรีบนะฉันกวาดบ้านฉันก็คือ ประธานฉันก็เป็นคำสรรพนามหนูเห็นไหมสรรพนามก็เป็นประธานได้
ทาน
กวาดเป็น กริยานะคะ
ยา
ส่วนบ้านนั้นก็เป็น กรรม
กรรม
เองนะคะต่อไปข้อที่ห้า คุณหมอรักษาคนไข้ นะคะ คุณหมอเป็นประธานนะคะลูกคุณหมอเป็นประธาน ส่วนรักษาเนี่ยกริยาเนี่ยรักษาก็คือเป็นกริยา
รักษา
เอออาการของคุณหมอก็คือเขากำลังทำอะไรอยู่คุณหมอกำลังรักษาคนไข้ก็คือเป็นกรรมนั่นเองนะคะต่อไป
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเปิดมาหน้าร้อยสามสิบสอง ใครเขียนไม่
เสร็จแล้วครับ
ใครที่เขียนไม่ทันไม่เป็นไรนะเข้าใจคุณครูนะ
หนูยังไม่
ยังไม่เสร็จ
คะ
หนูยังไม่เสร็จ
ให้ลิงก์ย้อนไปอ่ะ ต่อไปข้อสองนี้ เขาให้นักเรียนมาเรียงประโยคให้ใหม่หน่อยเพราะว่า เขาให้ประโยคมาเนี่ยเรียงไม่ถูกต้องใช่ไหมเขาเรียงประโยคมาเนี่ยเขาเรียงไม่ได้ถูกต้องนะ เออเราเรียงใหม่ให้หน่อย รดน้ำคุณพ่อต้นไม้สวนในเรียงใหม่ได้เป็นอะไร
คุณพ่อรดน้ำต้นไม้ในสวน
คุณ คุณพ่อรดน้ำต้นไม้ ในสวน
ในในสวน
ถูกต้องเก่งมากเขียนลงไปให้สวยงามนะคะ หรือถ้าใครแบบกลัวไม่ทันก็เขียนเป็นอันหนึ่งอันที่สองที่สามไว้เรียงลำดับไว้ก็ได้นะคะตรงหัว ตรงหัวของคำนะคะต่อไปข้อสอง ล้างครัวคุณแม่จานใน เออ เรียงใหม่ให้หน่อยสิลูกเรียงใหม่ให้เขาหน่อยเขาเขียนมาไม่ถูก
คุณแม่ล้างจานในครัว
คุณแม่ล้างจานในครัว คุณแม่ล้างจานในครัว
ถูกต้องขอบคุณค่ะคุณแม่ล้างจานในครัวนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ไล่จับสิงโต ป่ากวางใน เออ เรียงใหม่ได้ว่าอะไร
ไล่จับ สิงโต กวางในป่า
สิงโตไล่จับกวางในป่า
ถูกต้องขอบคุณค่ะ
สิงโต
สิงโตไล่จับกวางในป่า
ไล่จับกวาง
เออ ต่อไปข้อที่สี่ ผึ้งดอกไม้ น้ำหวานเกสรจากดูด เรียงใหม่ได้ว่าอะไรนะค่อยๆดูซิ
ผึ้งดูด
ดูด
ดอก
น้ำหวานจากเกสรดอกไม้
น้ำหวานจาก ดอกไม้
เก่งมากถูกต้องผึ้งดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ภาพฟุตบอลสนามเตะกำลัง ใน เออข้อนี้จะเรียงใหม่ ยังไงได้เนี่ยลูก
ภาคเตะกะภาคกำลังเตะ
ภาคกำลังเตะฟุตบอลในสนาม
อ่าถูกต้องภาคคือชื่อของคนนะภาคคือชื่อของคน ภาคกำลังเตะฟุตบอลในสนามนี่ก็คือเราก็ มาเรียงให้มันได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ
ครูเมย์หน้าไหนนะหนูเพิ่งเข้ามา
ร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ ไปร้อยสามสิบสองลูก